ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสอนหาผนึกคริสตัลนะครับวงน้องก็คือในเร็วๆนี้นะครับเนาะกิจกรรมผนึกคริสตัลนะครับวงน้องจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่แบบว่าอยากได้ชุดฟรีๆอยากได้ชุดแรๆนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมผนึกคริสตัลนะครับวงน้องที่แบบว่าเราจะได้สะสมเศษผนึกคริสตัลนะครับเนาะเพื่อไปแลกผนึกคริสตัลนะครับวงน้องเราก็แลกชุดได้นะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ผนึกคริสตัลนะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับวงน้องมีการประกาศมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะเราก็มีการยืนยันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะว่าสัปดาห์หน้าจะกลับมานะครับวงน้องกับกิจกรรมผนึกคริสตัลนั่นเองนะครับเนาะพี่บอกเลยวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนหาละกันนะครับเนาะเราก็เวลาที่มันกลับมานะครับเนาะจะสามารถหาได้ยังไงนะครับเนาะเราก็แต่ละการหานะครับวงน้องก็คือวันหนึ่งได้กี่อันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะวันนี้นะครับวงน้องก็คือพี่จะมารายงานกิจกรรมที่แบบว่าได้ผนึกคริสตัลฟรีๆนะครับเนาะเราก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่อยากได้ของฟรีๆนะครับวงน้องวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะสอนรับเหมือนกันนะครับเนาะเพราะว่าจะอัปเดตเข้ามาพร้อมกิจกรรมผนึกคริสตัลเลยนะครับวงน้องแต่ก่อนที่จะไปรับของฟรีๆนะครับวงน้องวันนี้นะครับเนาะพี่ก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เล่นเหมือนกันสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าไม่เคยเติมไม่มีเพชรนะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้นะครับเนาะมีคนดูถึง 15,000 คนดูก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า 200 บาทกับตัวละครเอล็อกอีก1ตัวนะครับเนาะเราก็ปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับเนาะเพชรจะไม่โดนติดลบแน่นอนนะครับวงน้องเราก็จะไม่โดนแบนแน่นอนนะครับเนาะมั่นใจได้ 100% เลยนะครับวงน้องเพียงแต่น้องทำตามกติกานะครับเนาะถ้าอยากได้เพชรอยากได้ตัวละครจากพี่นะครับวงน้องมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะมีการประกาศมานะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็คือตอนนี้ประกาศมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะว่าของพี่ที่จะมาแจกนะครับวงน้องก็คือเยอะมากนะครับเนาะอันแรกนะครับจะเป็นทางด้านของการเก็บโทเค็นลูกไข่นะครับวงน้องแล้วก็มาแลก skin ปืนฟรีๆนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเข้าให้ดูนะครับวงน้องก็คือกิจกรรมตัวแรกนะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะก็คือเก็บลูกไข่หรือว่าโทเค็นไข่นะครับวงน้องมาแลก skin ปืนฟรีๆนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของ MP40 นะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของ MP40 ตัวนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่าเราจะสามารถแลกได้ทุกคนแลกได้ยกเซิร์ฟนะครับวงน้องเพียงแต่เรานะครับเนาะสะสมโทเค็นลูกไข่ตัวนี้นะครับวงน้องเราก็มาแลก MP ตัวนี้ได้เลยนะครับเนาะก็คือบวก damage นะครับวงน้องเราก็เพิ่มระยะมานะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องก็คือ skin ตัวนี้นะครับเนาะก็แรงไม่เบานะครับวงน้องก็จะประมาณนี้นะครับเนาะเราก็ได้ฟรีๆได้ยกเซิร์ฟด้วยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่า ยังไม่มี skin ปืนนะครับวงน้องกิจกรรมตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับวงน้องกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะยังจะเข้ามาแบบว่าแจกชุดให้ฟรีๆด้วยนะครับวงน้องก็คือจะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะ login ให้ครบ 7 วันก็รับไปเลยนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับวงน้องก็เป็นชุดอวกาศสีม่วงนะครับเนาะที่แบบว่าเราจะได้ฟรีๆนะครับวงน้องเราก็มาพร้อมกล่องปืนนะครับเนาะที่เราจะได้ฟรีๆด้วยนะครับวงน้องมีแล้วก็มีโปรไฟล์ด้วยนะครับเนาะที่สำคัญนะครับวงน้องก็คือมีบัตรเพชรด้วยนะครับเนาะที่เราจะได้ฟรีๆนะครับวงน้องเราก็สามารถรับได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับวงน้องกิจกรรมตัวนี้อัปเดตเข้ามาแน่นอน 100% นะครับเนาะสัปดาห์หน้านะครับวงน้องแล้วก็ของฟรีก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องก็คืออัปเดตเข้ามานะครับเนาะยังจะมีทางด้านของท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับวงน้องก็เป็นการ login นะครับเนาะให้ครบ 2 วันเท่านั้นนะครับวงน้องวันแรกก็ login เข้ามาก็รับไปเลยนะครับเนาะในส่วนของบัตรเพชรบัตรปืนบัตร EVO เนี่ยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่ามาแจกให้ฟรีๆสามารถรับได้ทุกคนรับได้ยกเซิร์ฟนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องว่ากลับมาครั้งนี้นะครับเนาะของฟรีเยอะมากนะครับวงน้องแล้วก็มาถึงแล้วนะครับเนาะพระเอกของเรานะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมสะสมผนึกคริสตัลนะครับวงน้องจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าทุกคนจะได้สะสมผนึกคริสตัลนะครับวงน้องแล้วก็การสะสมนะครับก็ง่ายนิดเดียวนะครับวงน้องก็คือ 1 วันนะครับเนาะให้เราลงไปเล่นในเกมนะครับวงน้องให้ครบ 120 นาทีนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้นะครับวงน้องก็คือได้แน่นอนนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ skin ปืนนะครับเนาะหรือว่าผนึกคริสตัลนะครับวงน้องก็คือหลายๆคนคงถามแน่นอนนะครับเนาะว่าเราต้องทำยังไงบ้างนะครับวงน้องก็เหมือนที่ผ่านมาเลยนะครับเนาะก็คือจะมีภารกิจให้เราทำแบบนี้นะครับวงน้องก็ลงไปเล่นในเกมนะครับเนาะให้ครบนะครับวงน้องเราก็จบเกมมาก็สามารถรับได้เหมือนกันนะครับวงน้องเราก็ที่สำคัญนะครับวงน้องก็คือลงไปเล่นให้ครบ 120 นาทีนะครับเนาะก็สามารถออกมารับตรงนี้ได้เลยนะครับวงน้อง ก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องอัปเดตเข้ามาครั้งหนึ่งแล้วนะครับเนาะเราก็กลับมาครั้งนี้นะครับวงน้องก็คือแจกจัดหนักจัดเต็มนะครับเนาะแล้วก็ผนึกคริสตัลนะครับวงน้องก็คือแจกจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ชุดแรกๆนะครับเนาะอยากได้ชุดเท่ๆนะครับวงน้องกิจกรรมผนึกคริสตัลนะครับจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับวงน้องเราก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครอยากได้นะครับวงน้องก็คือไม่ควรพลาดแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าสัปดาห์หน้าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราก็พี่บอกเลยนะครับวงน้องว่ากิจกรรมจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะยังอีกเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องในสัปดาห์หน้านะครับเนาะพี่บอกเลยว่ารับของฟรีไม่ทันแน่นอนนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะหลักๆนะครับวงน้องพี่มารายงานล่วงหน้านะครับเนาะก็เป็นทางด้านของผนึกคริสตัลนะครับวงน้องที่แบบว่าเราจะสามารถรับได้นะครับเนาะก็คือจะสามารถรับได้นะครับวงน้องก็คือ 50 เศษคริสตัลนะครับวงน้อง 1 วันนะครับเนาะเราสามารถหาได้นะครับวงน้องก็เท่ากับว่าถ้าเราอยากได้ผนึกคริสตัลนะครับเนาะเราต้องหา 2 วันนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็หาง่ายนิดเดียวนะครับวงน้องก็คือเป็นการทำภารกิจแล้วก็ออกมารับได้เลยนะครับเนาะเราก็จบเกมก็ออกมารับได้เลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะถ้าใครอยากได้ผนึกคริสตัลฟรีๆนะครับวงน้องกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะกลับมาแจกให้ฟรีๆอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสายฟรีจะได้ใส่ชุดเท่ๆกันแล้วนะครับเนาะแล้วก็บางคนยังไม่เข้าใจนะครับเนาะว่าผนึกคริสตัลสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับวงน้องก็คือสำหรับผนึกคริสตัลนะครับเนาะสามารถแลกชุดเท่ๆได้นะครับวงน้องแล้วก็ แลกชุด rare ๆได้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องก็คือถ้าใครอยากได้ชุด rare ๆนะครับเนาะวันไหนที่อัปเดตเข้ามานะครับสะสมให้ได้เยอะที่สุดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คือยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับเนาะก็สำหรับสายเติมนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าสามารถแลก skin สัตว์เลี้ยงได้นะครับวงน้องไม่ใช่ skin นะครับเนาะสามารถแลกสัตว์เลี้ยงได้ทุกตัวนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือมีทุกตัวเลยนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถแลกได้นะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าถ้าใครอยากได้สัตว์เลี้ยงนะครับวงน้องก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับเนาะใกล้จะอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะที่สามารถแลกได้ทุกตัวในเกมเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้หรือว่าอยากได้นะครับวงน้องก็อดใจรอนะครับเนาะสัปดาห์หน้าอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับวงน้อง แล้วก็วันนี้นะครับวงน้องก็มีทางด้านของชุด EVO นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาใหม่ด้วยนะครับวงน้องก็เป็นชุดตัวนี้นะครับเนาะก็ถือว่าถ้าใครอยากได้นะครับวงน้องก็สามารถเข้าไปสุ่มกันได้แล้วนะครับเนาะเพราะว่าวันนี้ก็อัปเดตเข้ามาเป็นวันแรกเลยนะครับวงน้องก็มีสีสีให้เราเลือกนะครับวงน้องก็มีสีทองสีม่วงนะครับเนาะสีฟ้าแล้วก็สีดำนั่นเองครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเอฟเฟกไม่ต้องพูดถึงนะครับวงน้องก็คือสำหรับเอฟเฟกจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องด้านหน้าด้านหลังก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะใครที่อยากได้นะครับวงน้องก็ถือว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คงอยากได้แน่นอนนะครับวงน้องก็สามารถไปสุ่มกันได้เลยนะครับเนาะวันนี้ได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องก็แยกให้เราถึง 5 ชิ้นส่วนนะครับวงน้องก็มีส่วนตัวส่วนกางเกงรองเท้านะครับเนาะแล้วก็ทรงผมแล้วก็หน้ากากนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเท่มากนะครับวงน้องก็คือใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าครั้งหนึ่งนะครับเนาะอยู่ที่ 60 เพชรเท่านั้นนะครับวงน้องก็สามารถไปสุ่มกันได้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะสีที่สวยที่สุดนะครับวงน้องก็น่าจะเป็นสีส้มแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็สีฟ้านะครับเนาะก็คือแต่ละสีนะครับวงน้องก็คือแลกต่างกันด้วยนะครับเนาะสำหรับพินเขียวนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสีดำก็เท่นะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะแต่ออร่าเล็กนิดเดียวนะครับวงน้องก็คือมีด้านหลังนิดเดียวนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าถ้าใครอยากได้นะครับวงน้องก็สามารถไปสุ่มกันได้แล้วนะครับเนาะในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราวันนี้ได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะกับกิจกรรมแบบนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับว่าถ้าคนไหนอยากได้นะครับวงน้องวันนี้ได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเนาะก็อัปเดตเข้ามาทางด้านของ Lucky Evo นั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสวยมากนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าใครที่รอคอยชุด Evo มานะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับแล้วก็พี่มองว่าชุด Evo ตัวนี้นะครับวงน้องเป็นชุดที่สวยมากๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็คือถ้าใครชอบเหมือนพี่นะครับเนาะก็ดูเหมือนว่าเท่มากๆเลยนะครับเนาะแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับวงน้องพี่ก็จะจัดเหมือนกันนะครับเนาะสำหรับชุด Evo ตัวนี้นะครับวงน้องพี่ก็จะสุ่มเหมือนกันนะครับก็ถือว่ากิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะครับวงน้องที่อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ผนึกคริสตัลฟรีๆนะครับเนาะก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับวงน้องเพราะว่าสัปดาห์หน้าจะอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆแล้วนะครับเนาะเราก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่เข้ามาแล้วอยากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็กดได้เลยนะครับวงน้องใช้เวลาเพียง1วิเท่านั้นนะครับเนาะเราก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หรือว่าเป็น FC คนใหม่นะครับวงน้องก็คือ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามหน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับน้องๆก็คือไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเนาะถ้าอยากสนับสนุนพี่นะครับน้องๆก็เพียงแต่น้องๆกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับน้องๆก็คือถ้าคนไหนกดไลค์กดแชร์กลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้พี่จะสุ่มคอมเมนต์แจกแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันใครที่แบบว่ากดไลค์กดแชร์อย่ากดไลค์กดแชร์ให้เสียเปล่านะครับน้องๆกลับมาคอมเมนต์ด้วยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับน้องๆบ๊ายบาย